อ่ะพร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้ว
อ่ะค่ะ เริ่มเลยค่ะ ร้องดังๆ เอาร้อง A B C ยังไงคะร้องดังๆอ่ะป้านวลคอยฟังอยู่เนี่ยร้องดังๆสิลูก เอาไม่ได้ยินอ่ะ A ก่อน A
B C D E F G H I J K L M B U R S T U V W X Y and Z.
เก่งมากค่ะ อีกทีหนึ่งได้ไหมคะ ได้ค่ะอ่ะร้องดังๆสิลูก A ก่อน เริ่มต้นจาก A ก่อน
B C
ร้องแล้วก็พักพี่จะบอกว่าร้องยังไงนะคะ A B E F
G U
อ๋อโอ้ sorry พี่ยุไม่ร้องอ่ะไม่อยากร้องคนเดียวโอ้ร้องค่ะ อ่ะเริ่มต้นใหม่ค่ะ A A ก่อน
A B.
<laughs>